สวัสดีค่ะ วันนี้ป้าวันจะทำไส้ขนมเทียนนะคะ ไส้เค็มค่ะ ถั่วเขียวนะคะ ถั่วแบบนี้ กับถั่วที่มียี่ห้อเหมือนกันค่ะ จะขึ้นหม้อนะคะ แช่แล้วทำแล้วจะได้เยอะค่ะ จะได้เนื้อค่ะ ใส่น้ำลงไปก่อนค่ะ แช่อย่างน้อย 4-5 ชั่วโมงนะคะ หรือจะแช่ค้างคืนก็ได้ค่ะ ซาวน้ำสัก 2-3 น้ำก่อนค่ะ พอแช่ถั่วได้แล้ว นำถั่วมาล้างให้สะอาดนะคะ ล้างให้น้ำใสนะคะ เสร็จแล้วไปตั้งเตานะคะ ตั้งไฟต้มค่ะ ไม่ต้องนึ่งนะคะ พอเดือดแล้วตักฟองออกก่อนค่ะ ช้อนฟองออกค่ะ ต้มไปให้เละนะคะ ให้ถั่วเละเลยค่ะ ถั่วเละแล้วนะคะ เทน้ำออกก่อนค่ะ ปิดฝา ใช้ไม้ขัดนะคะ พอเหยอฝานิดๆนะคะ ให้น้ำออกก่อนค่ะ พอเหยอฝาไว้นิดๆค่ะ น้ำจะได้ออกหมดนะคะ ให้สะเด็ดน้ำค่ะแล้วนำไปดงนะคะ ดงไปดงมาค่ะ ให้ถั่วละอุอีกครั้งค่ะ ดงกลับไปกลับมานะคะ ดงเหมือนหุงข้าวสมัยก่อนนะคะ แล้วก็ปล่อยถั่วไว้นะคะ มีเนื้อหมูค่ะ หั่นเนื้อหมูเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ อย่าใช้หมูบดกับหมูสับค่ะ เพราะละเอียดไปค่ะ หั่นบางๆก่อนค่ะ แล้วหั่นเป็นชิ้นเล็กๆค่ะ ถั่วป้า 1 กิโล 2 ขีดนะคะ ที่ต้มไปนะคะ ป้าให้ใช้ 6 ขีดก่อนค่ะ ให้ทำนะคะ ใส่เนื้อหมู 3-4 ขีดก็ได้ค่ะ ป้าใส่ 3 ขีด นี่ 2 เท่านะคะ 6 ขีด หั่นเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้ค่ะ แล้วนำหมูไปเจียวนะคะ ใส่น้ำมันลงไปก่อนค่ะ เหยาะเกลือลงไปนิดด้วยค่ะ น้ำมันน้อยก็ใส่น้ำมันได้อีกนะคะ ตัวนี้จะทำให้ไส้ขนมหอมนะคะ เจียวให้เป็นแบบนี้ค่ะ ใช้ได้แล้วค่ะ หมูที่เราเจียวนะคะ มีกระเทียมค่ะ อย่างน้อยส่วนหนึ่งนี่ สักครึ่งถ้วยน้ำพริกก็ได้ค่ะ น้ำมันที่เจียวหมูค่ะ กระเทียมโขกหรือสับก็ได้ค่ะ ป้าจะโขกนะคะ พริกไทย1ช้อนโต๊ะ เกลือ1ช้อนชาค่ะ ถั่ว ต้มให้เละๆอย่างนี้นะคะ ไม่ต้องโขก ไม่ต้องปั่นทั้งสิ้น ตั้งกระทะเจียวกระเทียมก่อนค่ะ กระเทียมใส่เยอะๆก็ดีค่ะ หอมดี เดี๋ยวนี้เขาจะใส่รากผักชีกันไปด้วยค่ะ แต่ป้าไม่ได้ใส่ค่ะ รากผักชีป้าก็มีเป็นแปลงเลย แต่ป้าไม่ใส่ พอกระเทียมเหลืองแล้วก็ใส่หมูลงไปเลยค่ะ ใส่หมูใส่เกลือ ใส่พริกไทยค่ะ เกลือ1ช้อนชานะคะ พริกไทย1ช้อนโต๊ะค่ะ เพิ่มได้นะคะ ถ้าจะไหม้ก็ปลดไฟออกก่อนได้ค่ะ แล้วใส่ถั่วลงไปค่ะ คนค่ะ ถ้าไม่พอใจรสอะไรก็ เพิ่มเติมได้นะคะ เพราะปากคนนี้เราจะไม่เหมือนกันเลยค่ะลิ้นคนค่ะ ป้าเคยทำไปให้เขากินค่ะ ผัวบอกไม่เค็มเมียบอกกำลังดี มันแล้วแต่เขานะคะ แล้วแต่ค่ะ แต่ป้าจะใส่แบบนี้ค่ะ ไส้เค็มตัวหวานนะคะ ขนมเทียน ไส้หวานตัวเค็ม ไส้หวานไม่ค่อยมีคนนิยมกินค่ะ แต่น้องป้าเขาบอกว่าไส้หวาน น้องบางคนเขาก็บอกว่าชอบ เขาชอบแบบนั้น คนไปคนมาค่ะ ทำแบบนี้ ไส้มันจะไม่ร่วนแตกค่ะ เวลากัดออกมาหรือเวลาตัดนะคะ ไส้จะเป็นก้อนค่ะ ใช้ได้แล้วนะคะ แบบนี้ค่ะ กวนให้เป็นก้อนแบบนี้ใช้ได้แล้วค่ะ เมื่อก่อนนี้แม่ป้าจะใช้แป้งโม่ทับน้ำนะคะ แป้งข้าวเหนียวแช่แล้วโม่ค่ะ แล้วก็ทับน้ำแล้วนำไปตากแดดค่ะ ไม่รู้จักแป้งถุงค่ะ 40-50 ปีก่อนนะคะ ป้าเคยอยู่กับแม่ แม่จะปั้นให้ป้าค่ะ ป้าจะคนห่อ สองคนก็จะไวค่ะ ขนมเทียนนี่ถ้าหนามาก หวานมาก แล้วแป้งแข็งมากจะสุกยากนะคะ ถ้าจะให้นิ่มก็มีแป้งมันเติมนิดนึงค่ะ แต่นึ่งนานนะคะ เย็นแล้วนำมาปั้นค่ะ ก้อนเล็กก้อนใหญ่อยู่ที่เรานะคะ ขอบคุณนะคะ ที่ติดตามชมรายการ สวัสดีค่ะ